ครั้งหนึ่งในชีวิตของท่าน ต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิต จนหลายครั้งอาจเกิดความท้อแท้ หมดกำลังใจ สิ้นหวัง ไร้ทรัพย์สมบัติ แม้แต่บ้านจะอยู่ก็อาจจะไม่มี ไร้ซึ่งเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ ตังในกระเป๋าก็หมด ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ควักกระเป๋ากางเกงก็ไม่มีตังค์ ท่ามกลางวิกฤตที่ท่านต้องฝ่าไป ท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพังในโลกนี้ ยังมีคนอื่นที่ร่วมชะตากรรมเดียวกับท่าน การคิดสั้นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ความตายก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ดีขึ้นมา มีแต่จะสร้างปัญหาใหม่ให้คนข้างหลัง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ยากขนาดไหน ขนาดที่ว่าหนึ่งร้อยปี มีเต่าตัวหนึ่งว่ายในมหาสมุทร ท่านเปรียบว่าร้อยปีเต่าจะโผล่หัวขึ้นมาหนึ่งครั้ง โอกาสที่เต่าโผล่หัวขึ้นมา แล้วตรงกับห่วงยาง นั่นแหละโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ มีห่วงยางหนึ่งห่วงลอยอยู่ในมหาสมุทร มีเต่าหนึ่งตัวว่ายอยู่ในมหาสมุทร หนึ่งร้อยปีเต่าจะโผล่หัวขึ้นมาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนั้นถ้าหากหัวไปตรงกับห่วงยาง นั่นแหละคือโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ มันยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วอย่าเสียชาติเกิด อย่าคิดสั้นทำร้ายทำลายตัวเอง และการตายจากชาติมนุษย์ไปเกิดยากขนาดไหน สองเขาโค เกิดเป็นมนุษย์มีเพียงสองคน ส่วนเกิดในอบายภูมินรก อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เปรียบเหมือนขนบนตัวโค คิดดูว่ามากขนาดไหน จงสร้างความหวังปลายอุโมงค์ให้ตัวเอง ด้วยการคิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สิ่งที่คิดแล้วหดหู่อย่าไปคิดมัน มันสร้างกำลังใจ คนรอบข้างพร้อมช่วยท่านเสมอ ท่านไม่ได้เดินเพียงลำพังในโลกนี้ เมื่อท่านมีแสงความหวังอยู่ในใจแล้ว แม้เพียงริบหรี่ ท่านก็จะไม่คิดสั้น เมื่อนั้น ความฝันที่ท่านฝันไว้ในอนาคตก็จะสามารถสานฝันต่อได้ และท่านก็จะมีความสุข และจะหวนคิดสิ่งที่ท่านคิดสั้นในวันนี้ ด้วยความหวังดีจากช่อง YouTube Heng ตลอดศกครับ สวัสดีขอบคุณครับ